เพื่อนชาว PUBG ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มีของเข้ามาใหม่นะครับผม กล่องพรีเมียมนี่เองนะครับ ผมก็ได้เข้ามาดูแล้ว ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็เข้ามาดูเช่นกันนะครับ ก็ของก็ใช้ได้นะครับ ผมก็เก็บคูปองมา 25 คูปองเนี่ยฮะตามการันตีเลยนะ ครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดทั้งหมดให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าสายฟรีที่เก็บคูปองมาเปิดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ กดระวังด้วยนะฮะ ถ้าใครมี UC ก็ไม่อยากพลาดนะครับ ก็กดดีๆนะครับ น่าเสียดายนะครับถ้าพลาดไป อ่ะ 10 กล่องแรก ไป การันตี 5 กล่องแรก นั่นไง 10 กล่องต่อไป คือไม่ออกอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ อ่ะ เหลือ 5 กล่องสุดท้ายนะครับ คือจะได้แค่ 3 ชิ้นเนี่ยดูทรง โอเคครับ กล่องที่ 25 ก็เป็นหมวกนะครับ ได้หมวก ได้ชุด แล้วก็ได้หัวนะครับ หัวแมวนะครับ ก็สายฟรีก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็บอกทุกคลิปนะครับว่าผมเปิดกล่องพรีเมียมแทบจะทุกกล่องนะครับ ถ้าเบื่อใครอยากรู้ว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังก็ย้อนไปดูคลิปหลังๆผมได้นะครับ จะได้รู้นะครับว่าอันไหนมาก่อนไหนมาหลังนะครับ คลิปผมไม่เยอะครับ มี <laughs> ส่วนมากมีแค่กล่องพรีเมียมนะครับผมก็ย้อนไปดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ